สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้อยู่กับอันนะฮะจากโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ เราจะ มาดูรถที่ใช้งานสำหรับเกษตรกร เป็นการทำอาชีพสัตว์เศรษฐกิจ หรือว่าการเลี้ยงสัตว์เป็นฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่ลองมาดูตัวรถรุ่นนี้ก่อนนะฮะอันเอารถเข้าใหม่มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกัน เราต้องบอกก่อนเลยว่าอันดับแรกเราจะขายแบบนี้ ส่วนถ้าเกิดอย่างในอนาคตอาจจะไม่ได้มีการพึงพอใจกับตัวคอกแบบนี้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนว่ากันใหม่อีกทีนึงในรอบหน้า แต่ปัจจุบันต้องบอกก่อนว่า อันจะขายในลักษณะแบบนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยพามาดูเจ้า REVO 2.4 เพลาลอยรถปี 22 คันนี้ราคาอ่านได้แล้ว เป็นตัวรถเข้าใหม่ ไม่รู้ว่าจะมองว่ารู้สึกกันยังไงนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นตัวรถเข้าใหม่ เราไม่ได้เอาของไม่ดีมาแนะนำเราไม่ได้เอารถที่ยังไม่ได้ล้าง อยากจะเอามา present มากกว่ารถที่มันล้างแล้ว แต่อยากจะให้เห็นในเรื่องของตัวการนับเลข ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 ผลสุดท้ายตอนที่ล้างเสร็จเป็นยังไง และตอนที่รถเข้าใหม่เป็นยังไง นี่คือการเรียงลำดับสำหรับ station ของตัวรถในแต่ละคันนั้นๆ ที่เป็นรถเข้าใหม่นะฮะตัวนี้นะครับสีบรอนซ์เดิมจากโรงงาน เป็น 2.4 เพลาลอย สวยมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งการใช้งานน้อย อันนี้กล้าพูดได้เลย ไม่เพียงแค่ 20,000 โล เดี๋ยวอันเปิดให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันอีกทีหนึ่งคราวนี้ให้ดูตัวเครื่องยนต์ครับ เราไปกันแบบไวๆเลย เพราะว่ารถเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องตัวสภาพเป็นหลักนะฮะ ห้องเครื่องนะครับอาจจะมีฝุ่นหรือว่าสิ่งสกปรกบ้าง เล็กๆ น้อยๆ เป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องน่ากังวล ไม่ใช่เรื่องน่าซีเรียสแต่เป็นเรื่องปกติสำหรับตัวรถที่ยังไม่ได้มีการล้าง รถที่ยังไม่ได้มีการล้างอาจจะมีฝุ่นเกาะบ้าง เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา เครื่องทุกอย่างระบบไฟมีการเช็ค ให้แล้วเรียบร้อยใช้งานได้ตามปกติในทุกอย่างเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับตัวนี้เพจระบุไว้เป็นตัว MAR ปี 2022 นะฮะก็คือจะเป็นตัวMaze นะครับ สวยมากนะฮะใหม่กิฟเลยแต่สำหรับตัวเครื่องเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้ว Revo เราดูกันค่อนข้างที่จะบ่อยนะฮะ อันนี้สามารถให้ดูแบบนี้ได้นะครับเราอยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ฮะทางโชว์รูมเราเนี่ย เราอยากจะเห็นถึงในเรื่องของตัวรถค่อนข้างจะสำคัญนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะมองว่ามือสองยำมาหรือว่ามือสองสภาพไม่ดีหรือว่ามีแต่รถไม่ดีที่อยู่ในโชว์รูมรถยนต์มือสอง อาจจะเป็นอีกหนึ่งส่วนหรืออีกหนึ่งอย่างที่ช่วยในการตัดสินใจในการเลือกซื้อตัวรถมือสองที่โชว์รูมร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ได้ คราวนี้ตัวด้านข้างครับ ล้อแม็กไม่ต้องซีเรียสดันใส่ให้ ไม่ใช่ว่าไม่เห็นล้อแม็กไม่มีล้อแม็กแล้วว่ามันไม่น่าซื้อโดนตัดปัญหาตรงนั้นทิ้งไปแล้วซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ล้อแม็กเราสามารถเบิกและติดตั้งให้ใหม่ได้ไม่ต้องซีเรียสถามว่าในการเอามาให้ดูในคลิปนี้นี่คือการอัปเดตรถเข้าใหม่ ซึ่งความหมายในการเอารถที่ยังไม่ได้ล้างมาให้ดูนั้นบอกไปค่อนข้างที่จะหลายคลิปนั่นคือเราต้องการให้ลูกค้าเห็นคุณภาพตั้งแต่การนับหนึ่งและในทุก station นะฮะไม่ใช่ว่าต้องอายต้องปิดบังต้องไม่กล้าให้ดูต้องนู่นต้องนั่นต้องนี่ ถือว่าเป็นเรื่องไม่ได้ผิดอะไร แต่ตรงนี้ขอเน้นย้ำนะฮะนี่คือความสัตย์จริงที่เราอยากให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเรามีรถที่ดีมาตั้งแต่เริ่มต้นไม่ใช่ว่ามาดีตอนที่ล้างเสร็จแล้วอันนี้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ได้มีการติดตามในคลิปหรือว่าในไลฟ์จะทราบกันดีว่าเราจะบอกกับคุณผู้ชมทุกคนแบบนี้เป็นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะฮะคราวนี้ให้ดูตัวด้านในกันบ้าง ไมล์ 25,000 โลไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากครับมันก็เหมือนกับตัวรถปกติทั่วไป จอก็ใช้งานได้ตามปกติอ้ออันยังไม่เคย ทำแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ดูเลยนะฮะเดี๋ยวอันต้องไปเตรียมสายUSB ที่เป็น Type C มาเพราะว่าอะไรอันจะลองเป็น Android Auto ไม่ใช่ดิครับอันจะลองเป็น Apple CarPlay ให้เพราะว่าสำหรับระบบปฏิบัติการ Android อันนี้คืออันไม่มีนะฮะค่อนข้างที่จะใหม่ค่อนข้างที่จะใหม่อันนี้กล้าบอกแบบนี้ได้เลยสำหรับตัวรถปี 2022 สติกเกอร์มก.จะย้ายมาอยู่ทางฝั่งด้านนี้ส่วนถ้าเกิดถามว่าเป็นกี่เกียร์สำหรับตัวนี้ 2.4 จะเป็นตัว 6 เกียร์ 150 แรงม้า 343 นิวตันเมตรกับระบบหัวฉีด Direct Injection แบบ IR ส่วนอีกจุดหนึ่งนี่คือครับ นี่คือตรงนี้ อันอยากจะให้ สำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ เป็นแบบเฉพาะเลยเราไม่ต้องบอกว่าคอกแบบนี้มันใช้งานในเชิงประมาณไหนนั่นคือขนงัวขนควาย สำหรับคนที่อยู่ในต่างจังหวัดเขตทุรกันดารและมีโคเป็นของตัวเองมีควายเป็นของตัวเองหรืออาจจะเป็นฝูงแกะฝูงแพะหรือว่าอาจจะเป็นม้าก็ได้ ม้าแคะก็ได้ หรืออาจจะเป็นสัตว์ประเภทอื่นก็ได้ที่เป็นสี่ขาหรือว่าแบบไหนก็ตามแต่ลองดูตัวนี้ดิครับอันต้องการเจาะตลาดสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะ ถามเพราะว่าอะไร ถามเพราะว่าอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่าลองดูแล้วสำหรับบางคนที่เขาไม่มีรถในการขนส่งสัตว์พวกนี้ต้องไปจ้างคนนู้นคนนั้นคนนี้และมันจะเป็นการเสียต้นทุนโดยไร้เหตุ เพราะนั้นเนี่ยในเมื่อเรามีของเราเองโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งไปง้อใครเองก็ตามแต่เงินมันจะวนไปอยู่กับใครล่ะครับ มันก็ต้องวนมาอยู่กับผู้เลี้ยง ถูกต้องใช่ไหมฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกับเกษตรกร เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหมือนกับเกษตรกรท่านอื่นด้วย สมมุติอย่างอันเป็นอาชีพเกษตรกรอันทำปุ๋ยอันทำน้ำหมักอันทำปุ๋ยชีวภาพอันอยากจะเอาปุ๋ยไปส่งตามร้านนี้เอาไปส่งตามร้านนั้นเอาไปขายอย่างที่นี่อันมีรถเป็นของตัวเองเหนือใต้ออกตกอันไปได้หมดหรือถ้าเกิดเป็นอย่างใน โซนจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย จะมีเกี่ยวกับโค และควายค่อนข้างที่เป็นตัวจุดเด่นโคเมืองโคชน ควายสวยงาม นี่คืออีกหนึ่งทางเลือกครับอันอยากจะต้องการเจาะตลาดสำหรับเกษตรกรที่เป็นคนเลี้ยงสัตว์ อันนี้โดยเฉพาะ นะฮะเพราะนั้นในหนึ่งเป้าหมายตอนแรกเนี่ย อันจะเอาไว้แบบนี้ก่อน แต่ถ้าเกิดอย่างในอนาคตจริงๆอันไม่สามารถเจาะกลุ่มตลาด เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาคิดกันใหม่อีกทีหนึ่ง คุณน้าครับคุณอาคุณป้าครับคุณพี่ครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดที่ดูน้องอยู่ตอนนี้ อันอยากจะ ให้คุณน้าคุณอาคุณป้าคุณพี่ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ได้เห็นว่านี่คือในส่วนหนึ่งที่มันจำเป็น เราต้องเก็บ ผลกำไรให้อยู่กับเราให้ได้เยอะที่สุด นี่คือความจริงที่ปฏิเสธและหลีกเลี่ยงไม่ได้ สำหรับการต่อข้อพวกนี้ราคาสูงมากนะฮะ ในกรุงเทพอาจจะในอีกราคาหนึ่งต่างจังหวัดนี่ ไม่ต่ำกว่า 30,000 แน่นอน และถ้าเกิดไปติด สำหรับในโชว์รูมป้ายแดงสักที่หนึ่งจะมีการบวกค่าแรงอีก 1,500 บาท นี่คือเรื่องจริงอันไม่ได้เอามาขายฝันหรือว่าอภิปรายจนเกิน เยอะไปแต่นี่คือเรื่องจริงเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยอันมองดูและคิดไต่ตรองไว้อย่างดีแล้วว่าถ้าเกิดสมมติอันได้คุยกับลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมท่านหนึ่งที่เป็นอาชีพเกษตรกรอาจจะมีสวนมีไร่อาจจะมีการเลี้ยงสัตว์ด้วยขนหมู หรือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ตรงนี้คือจบ เชื่อนะครับ เราอาจจะมีการคิดว่าเฮ้ย ขายแล้ว ยังต้องมีไปส่งอีก เพราะว่าเดี๋ยวนี้การคมนาคมหรือว่าในเรื่องของตัวโลจิสติกเนี่ยคือมันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ บางทีอาจจะอยู่สุพรรณแต่ต้องเอาไปขายที่เพชรบุรี อย่างแบบนี้คือมันเป็นส่วนหนึ่งในการจำเป็น เพราะนั้นตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับโปรดเชื่ออันได้เลยโปรดมั่นใจได้เลย อันเอาสิ่งที่ดีที่สุดมามอบให้ อันเอาสิ่งที่หลายคนขาดไปมาเติมแต่งให้ อีกอย่างหนึ่งอันลืมพูดไปในอีกหนึ่งหัวข้อตัวนี้คือเพลาลอย เพราะนั้นเนี่ยมันรับน้ำหนักได้เยอะช่วงล่างมันมีการออกแบบมาแบบนี้ และในเรื่องของกระบะเนี่ยมันมีการดามบนดามล่างและเรียบร้อยส่วนสำหรับในการต่อเติมตรงนี้เนี่ย คือมันทำมาดีแล้วแข็งแรง สามารถให้สัตว์ขึ้นได้อะไรพวกนี้เต็มที่ นะฮะเดี๋ยวจะลองขึ้นให้ดูนิดนึง มันจะมีเหมือนเป็นตัวขั้นบันไดนะครับแต่ไม่ใช่สัตว์นะอันแค่จะมารีวิวให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้ มันจะมีเป็นตัวข้อแบบนี้นะฮะอันนี้เดี๋ยวต้องทำใหม่นะครับอันบอกก่อนเลยว่าตรงนี้เดี๋ยวต้องมีการทำใหม่ หนักไหมเนี่ยหนักมากนะฮะถือว่าหนักแต่มันหนักเป็นเพราะว่ามันเป็นเหล็กล้วนเพราะมันต้องการความแข็งแรงนะครับ ก็จะเป็นในขั้นตอนอยู่ประมาณนี้ ระดับความสูงเนี่ย จะอยู่ประมาณช่วงคออันพอดีเห็นไหมฮะ ข้างบนนี่ก็จะเป็นตัวเหล็กปีกนก ไว้ล็อกตัวคอกด้านท้ายนะครับ อันนี้เนี่ยมันจำเป็นที่ต้องดามเพราะว่าอะไรถ้าเกิดไม่ดามเนี่ยกระบะมันอาจจะเกิดการฉีกหรือว่าแบะออกได้นะฮะมันต้องเป็นแบบนี้ เนี่ยนะครับอันนี้เห็นหมดเลยนะมันอาจจะยังไม่สะอาดแบบเรียบร้อยก็จริงเราอย่าตัดสินว่ารถยังไม่ได้ล้างมันคือรถที่ซื้อไม่ได้ไม่ใช่นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างบางคนเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะไม่มั่นใจในเรื่องของสภาพ หรือว่ารถยนต์มือสองได้เห็นแบบเนี้ย มันได้เห็นแบบเนี้ยอันไม่จำเป็นต้องอายครับและไม่จำเป็นต้องไปปิดบังอะไรด้วยซ้ำทุกอย่างเนี่ยอันอยากให้เห็นแบบนี้เราคือพูดในภาษาของชาวบ้านไม่ใช่เป็นในภาษาเทพไม่ใช่เป็นในภาษาราชการนี่คือคำพูดง่ายๆเพราะนั้นทั้งหมดสำหรับตัวนี้อันขายเพียงแค่ 599,000 นี่คือเรื่องจริงฟังไม่ผิดนะฮะ คุณอาคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายที่เป็นอาชีพเกษตรกรและเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจอย่างพวกนี้ด้วย 599,000 ครับ โคตรถูก 2.4 ไปทำช่วงล่างต่อคอกจดทะเบียนลงเล่มใบวิศวะเท่าไหร่ กว่าจะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ต้องเสียเท่าไหร่ไม่ต้องแล้วสำหรับในช่วงนี้เป็นในช่วงการเลือกตั้งคุณอาคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายคุณพี่ เลือกอันครับ ให้อันเข้ามาดูแล อันทำได้จริงอันไม่มีเลขพรรคแต่อันให้จองแค่300คิดซะว่ากาเบอร์อันและได้แบบเนี้ย ยังไงเราก็ต้องเก็บผลกำไรที่อยู่กับเราได้ดีที่สุด นี่คือการเริ่มต้นที่ดี สำหรับการขนส่งที่มันจะครอบคลุมทั้งทั่วประเทศ เรามีรถ เรามีม่านคุมเรามีคอกเรามีรถที่ใช้งานในระยะยาวได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจบ อันนี้อันพูดอย่างความสัตย์จริงและก็จริงใจเลยอันอยากจะให้คนที่อันต้องการขายหรือว่าอันต้องการเจาะตลาดตรงนี้ได้เห็นได้ฟังได้รู้ได้สัมผัส ว่านี่คือความจริงแบบ 100% โดยไม่มีการ make sense ใดๆเลยทั้งสิ้น และมองภาพรวมเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ถามว่าเคยมีแบบนี้มาก่อนหรือไม่อันไม่เคยมีแต่อันเคยขายในมุมประมาณนี้มาแล้ว นั่นคืออย่างคนที่ทำปุ๋ยปลูกต้นไม้ขายอาจจะเป็นต้นทุเรียนหรือว่าอาจจะเป็นต้น ผลไม้หนึ่งก็แล้วแต่ เขามีไร่ แต่เขาไม่มีรถซึ่งเขาขาดปัจจัยในการเดินทางเดี๋ยวนี้ครับมันเหมือนกับการสั่งของสมมุติอันอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราอันอยากได้บัวสักตัวหนึ่งแต่บัวตัวเนี้ยมันอยู่ในจังหวัดที่ไกลอยู่อันต้องจ้างรถหรือว่าที่ร้านเขาขายบัวต้องจ้างรถมีการมาเก็บค่าขนส่งเพิ่มเติมนู่นนั่นนี่ซึ่งมันเป็นอะไรที่เสียเวลาเราสามารถคุยกับผู้ซื้อหรือว่าผู้ขายได้ง่ายขึ้นในการที่เรามีรถเป็นของตัวเองอีกอย่างหนึ่งสำหรับภายในเดือนเมษายนนี้ก่อน30เมษายนอันให้เงินกลับบ้าน 5,000 อันเติมน้ำมันให้เต็มถัง อันมีช่วยผ่อนค่างวดอีก6เดือน คุณอาครับคุณน้าครับคุณป้าครับคุณพี่ครับอันยินดีที่จะช่วยในการเดินไปข้างหน้าในธุรกิจที่อยู่ในเชิงพาณิชย์แบบนี้อันมองออกครับอันนี้อันแนะนำเลยว่าอันมองออกอยู่แล้วอันมองขาดถ้าเกิดอันไม่มีประสบการณ์ในการเห็นมาแบบพวกนี้ก่อนอันไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะไปต่อยอดในทางแบบไหนดีหรือมันจะไปปิดช่องโหว่สำหรับตรงไหนดีในอาชีพแบบอย่างพวกนี้เพราะนั้นตรงนี้เชื่ออันเลือกอันซื้อกับอัน และอันให้โปรอันช่วยผ่อนอีก6เดือนเดือนละ 3,000 อันจะเป็นลงเล่มให้อันมีใบวิศวะรองรับให้ ถ้าเกิดไม่ถูกเดินทางมาจากไฟแนนซ์ที่ร้านอันให้ไฟแนนซ์วิ่งไปส่งถึงหน้าบ้านถ้าเกิดรถคันนี้อนุมัติแล้วไม่ถูกเดินทางมารับรถที่ร้านอันเอารถไปส่งถึงหน้าบ้าน เพราะนั้นขอฝากกับคุณผู้ชมทุกคนในคลิปนี้ด้วยไม่ต้องห่วงครับ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เท่านี้ เดี๋ยวตอนที่ล้างแล้วอันจะเอามาให้ดู ส่วนสำหรับตัวช่วงล่างอันจะให้กล้องอินเสิร์ตให้ดูอีกทีหนึ่งอันฝากไว้ด้วยนะฮะ อันอยากขายมาก ถ้าเกิดมันทำให้เรามีชีวิตชีวาที่ดีขึ้น หรือว่าการดำเนินเกี่ยวกับอาชีพแบบนี้ได้ดีขึ้น เอาเถอะครับ เอาไปเถอะครับ ได้โปรดเอาไปเถอะครับ เชื่อผมเชื่ออันเชื่อน้องเชื่อพี่ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงติดต่อเข้ามาได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะได้เห็นกันทุกคนนะฮะ และก็จะได้มีคนติดต่อมานะครับรอพูดคุย กันอยู่ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนครับสวัสดีครับ